ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักสนุกสนาน เชื่อบทประพันธ์ของอินทุออดเชวิน นักสถาปนิกหนุ่ม รักชีวิตโสด ตั้งใจจะแต่งงานตอนอายุ สี่สิบ แต่วันหนึ่ง เขาได้เจอสาวน้อยนักดนตรีวงออเคสตรา ที่หน้าตาเหมือนตุ๊กตา ทำให้เขาตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น แต่เพราะสิ่งที่เขา ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่า จะไม่แต่งงานก่อนอายุ สี่สิบ ทำให้เขาต้องบังคับใจตัวเองทุกครั้ง ที่เจอกับสาวสวยคนนี้ แล้วเขาจะทำได้หรือไม่ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง บ่ายสองที่สามนาฬิกา
แต่หนูกลัวว่าจะมีปัญหาตามมาอีกเยอะแยะนะสิคะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกพวกเขาสองคนน่ะต้องไม่เป็นอะไร หนูน่ะไม่ต้องห่วงเขาจะต้องหัดช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วจะผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ <laughs> เชื่อป้าสิ
แค่สองสามชั่วโมงเองไม่ต้องคิดมากหรอกแล้วพอเขากลับมาก็จะมีเรื่องมาเล่าให้เราฟังตลกตลกไม่ดีเหรอจ๊ะ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกัน เฮ้อ ตั้งแต่รู้จักป้าเดือนป้าดาว ท่านสองคนไม่เหมือนคนสูงอายุทั่วๆไป ท่านชอบหาเรื่องแปลกๆทำอยู่เสมอ จนบางที เรายังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นฝีมือของพวกท่าน
ไปหาอะไรทานกันดีกว่า
จริงสิ คุณป้าทั้งสองคงยังไม่ได้ทานอะไรกันแน่เลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีเด็กมาด้วย คงยังไม่ได้ทานอะไรเหมือนกัน
อืมก็ดีเหมือนกันนะ ทีมทีมเอ้ยมาหาย่าหน่อยทีม
ครับคุณย่า
อยากกินอะไรล่ะจ๊ะเย็นเนี้ย
อยากกินขนมครกครับคุณย่า
อืมได้เลยจ้ะย่ามีขนมครกชาววังเจ้าอร่อยอยู่แถวนี้เดี๋ยวจะพาไปซื้อจ้ะ
แต่ว่าทีมต้องกินข้าวก่อนนะลูกนะ
อืม ครับ
หนูขอเป็นคนจัดการเรื่องอาหารเย็นเองนะคะ หนูรู้จักร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง อาหารเขาอร่อยค่ะ บรรยากาศก็ดีมากด้วย
ด้วยความยินดีเลยจ้ะงั้นก็เตรียมตัวไปด้วยกันเลย
แต่ว่า มื้อนี้หนูขอเป็นคนจ่ายเงินนะคะ
ไม่ได้จ้า
ไม่ได้จ้ะ
ทำไมล่ะคะ คุณป้านานๆจะมาที่ร้านของหนูสักครั้งหนึ่ง ขอหนูเป็นเจ้าภาพเถอะนะคะ
แต่ป้าน่ะมารบกวนหนูให้หนูช่วยนะ
ถึงงั้นก็เถอะค่ะ ถ้าคุณแม่รู้ว่าหนูให้คุณป้าเลี้ยงข้าว มีหวัง หนูต้องถูกคุณแม่ดุแน่ๆเลยค่ะ
คุณแม่ของหนูน่ะไม่ดุหรอกเชื่อป้าสิ แม่หนูกับป้าน่ะเป็นเพื่อนกันมานานมาก เราสนิทกันแค่ไหนหนูก็รู้ แล้วจะให้หนูมาเลี้ยงได้ยังไง
ใช่ แล้วเรื่องชุดของหลานสาวของป้าอีก ยังไม่ได้จ่ายให้หนูเลยนะ อย่าลืมสิ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า เดี๋ยวหลานคุณป้าใช้เสร็จแล้วก็เอามาคืนจันก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ
งั้นก็ขอบใจมากนะจ๊ะ แต่ยังไงป้าก็ต้องเลี้ยงอยู่ดี
ฮายผมหิวแล้วครับ เมื่อไรจะไปกันสักทีครับ
<laughs> จ้า เราจะไปกันเดี๋ยวนี้แหละ
ตั้งแต่นั่งรถมา เราก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับเขา ส่วนเขาเองก็เงียบมาตลอด เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา มันอึดอัดยังไงก็ไม่รู้ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่อาจจะเพราะต่างคนต่างแปลกหน้าซึ่งกันและกัน แล้ววันนี้ก็เกิดเรื่องราวเยอะแยะไปหมด เฮ้ย วันแรกของการมาอยู่กรุงเทพของเรา เป็นแบบนี้ แล้ววันต่อไปจะเป็นยังไงบ้างนะ
นี่คุณ ผมมีเรื่องอยากขอร้องหน่อย
เอ๊ะ ขอร้องดิฉันเหรอคะ
ใช่ กับคุณโดยตรงเลย
กับดิฉัน งั้นก็ว่ามาได้เลยค่ะ ว่ามีอะไรกับดิฉัน
เรื่องงานคืนนี้นะ มันสำคัญกับอนาคตของผมมากรู้ไหม
แล้วยังไงคะ หรือคุณคิดว่าฉันน่ะ อาจจะไปสร้างปัญหาให้คุณในงานงั้นเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ ผมไม่ได้คิดแบบนั้นจริงนะ
แล้วคุณคิดแบบไหนล่ะ ไหน บอกดิฉันหน่อยสิ
ก็การเจอกันของเราในครั้งแรกเนี่ย คุณอาจจะไม่ประทับใจกับสิ่งที่ผมทำสักเท่าไหร่นัก ก็คือง่ายๆนะ คุณอาจจะไม่ชอบหน้าผมด้วยซ้ำไปจริงไหม แต่ตอนนี้คุณต้องมาติดอยู่กับผม ต้องไปไหนมาไหนกับผม ที่สำคัญเลย คุณจะต้องขึ้นบนเวทีกับผมด้วย เพราะผมต้องขึ้นไปพูดเกี่ยวกับอาชีพสถาปนิกยุคสมัยใหม่นี้กับผม ซึ่งผมไม่อยากให้คุณคิดว่าคุณซวยที่ไปไหนมาไหนกับผมในตอนนี้ เอ่อ ผมก็เลยอยากให้คุณช่วยผม
ช่วยคุณยังไง
เฮ้ย ค่อยโล่งใจหน่อย ที่เธอพูดคำนี้ออกมา นึกว่าจะออกฤทธิ์ออกเดชใส่เราเขาสิ คือวันนี้เราสองคนต้องอยู่ต่อหน้าคนเยอะแยะไปหมด ผมไม่อยากให้เราทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่น
ถ้าแค่เรื่องทะเลาะกัน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก คนอย่างฉันน่ะก็อายเป็นเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ผมรู้นะว่าคุณไม่ชอบหน้าผม แต่ยังไงขอให้คุณเก็บความไม่ชอบนี้เอาไว้ก่อนนะ และค่อยว่ากันใหม่ทีหลัง วันนี้รบกวนคุณช่วยอดทนกับผมสักหน่อยได้ไหม
ได้สิ ฉันไม่ใช่คนงี่เง่าอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ฉันจะพยายามทำในสิ่งที่คุณบอก
<laughs> ขอบคุณมากเลยพี่มนต์แขขอบคุณจริงๆ
ว่าแต่วันนี้น่ะ ฉันจะต้องทำอะไรบ้างเมื่อไปถึงในงานที่คุณจะต้องขึ้นไปพูด
ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่คุณยืนอยู่ข้างผมตลอดเวลาแค่นั้นเอง และตอนผมขึ้นเวที คุณก็ขึ้นไปยืนข้างๆผม ก็แค่นั้นได้ไหม
แล้วฉันมีทางเลือกอื่นหรือไงล่ะ
เอานะยังไงก็ถือซะว่าช่วยผมหน่อยก็แล้วกัน นี่ก็ใกล้จะถึงสถานที่จัดงานแล้ว
เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลยเรา ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ยังไงซะ เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ สู้สู้สู้ fighting นะ พี่มนแข โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลย ที่เรามาในโรงแรมใหญ่แบบนี้ ปกติอยู่ที่เชียงใหม่ เราก็ออกงานกับพ่อเหมือนกัน แต่ไม่เคยมาสถานที่หรูหราใหญ่โตขนาดนี้ ดูสิ มีคนเยอะแยะไปหมดเลย แต่ละคนก็แต่งตัวกันดูดีทุกคนเลย ผู้ชายก็ใส่สูทกันทุกคน ผู้หญิงที่มาในงาน ก็แต่งชุดราตรีกันทุกคนเลย บางคนก็ใส่เครื่องประดับ ดูแล้วระยิบระยับไปหมดเลย ตอนแรกคิดว่าจะเป็นงานกินเลี้ยงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว ว่าทำไมเขาถึงได้ดูเดือดร้อนนัก กับการที่จะต้องขึ้นไปพูดบนเวทีครั้งนี้ เพราะว่ามันเป็นงานกาล่าดินเนอร์ที่ใหญ่มากเลย รอบๆงานก็มีการจัดบูธโชว์ เกี่ยวกับเรื่องงานสถาปัตยกรรมต่างๆ ดูสิ มีหลายบูธเลย เราดูไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง งานนี้เขาคงเด่นมาก ถึงได้มีคนเชิญเขาขึ้นไปพูดบนเวที เฮ้ย ขอให้งานนี้รอดไปตลอดรอดฝั่งด้วยเถอะ อย่าได้มีเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหาด้วยเลย
พอเดินเข้ามาในงาน ก็มีคนเข้ามาทักทายเยอะแยะไปหมด พี่มนต์แขดูตื่นตื่นกับสถานที่แบบนี้ แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ ที่เธอต้องมายืนข้างๆเราเวลานี้ แต่ก็อดภูมิใจไม่ได้ฮะ คนที่รู้จักเราเดินเข้ามาทัก พอเห็นแขนเรากับแขนพี่มนแขติดกันแบบนี้ ก็คิดว่าคงจับมือกันมาตลอดเวลา พวกนั้นก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แต่ก็คงจะสงสัยเหมือนกันแล้วว่าทำไมต้องมีผ้าพันที่ข้อมือของเรากับพี่มนแขด้วย <laughs> แต่เอาเถอะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน หวังว่าคุณคงไม่กลับคำพูดที่จะช่วยผมหรอกนะพี่มนแข นี่คุณ คุณ ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อย อย่าทำหน้าแบบนั้น
อะไรนะคุณ ฉันไม่ค่อยได้ยินเลย
ผมบอกให้คุณยิ้มหน่อย หน้าคุณตอนนี้มันบึ้งเกินไป
ฉันไม่ได้บ้านะ จะได้เดินยิ้มไปทั่ว
เอานะ เชื่อผมนิดนะ ทำหน้ายิ้มไว้แล้วกัน
อ้าว <laughs> คุณชวิน สวัสดี
เฮ้ย ไม่ได้อยากเจอในนี่เลย ดูสิ อยากจะเข้าไปชกหน้าสักปั้ง แม่หวัดดีกับเรา แต่ตามองไปที่พี่มนแขตลอดเวลาเลย มันไส้จริงเว้ยอ๋อหวัดดีคุณพงษ์
ชวินมันมากับใครกันนะ สาวสวยคนนี้ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเนี่ย แล้วตัวมันเองก็ไม่เคยพาใครออกงานด้วย ที่สำคัญ เดินจูงมือกันตลอดเวลาไม่ยอมปล่อยเลย แบบนี้ต้องเป็นคนสำคัญของมันแน่ๆ อืมไหนบอกว่าวันนี้ยุ่งยังไงล่ะ แต่ยังมีเวลาไปรับสาวๆสวยๆน่ารักน่ารักคนนี้มางานด้วยเหรอพวก
ดูมันพูดสิ คงคิดอยากจะให้เราแนะนำพี่มนแขให้รู้จักละสิ ใช่ไหม เรารู้จักกับในพงษ์นี่มานานแล้ว แต่ไม่เคยถูกชะตาเลยสักครั้งเดียว เป็นแค่คนรู้จักในฐานะนักสถาปนิกคนหนึ่งก็แค่นั้น แต่ต้องเจอกับในนี่บ่อยๆ แต่ก็ไม่เคยเห็นเข้ามาทักเลยสักครั้งนี่หว่า มีครั้งนี้แหละ ที่รีบเข้ามาทักเรา ไม่สงสัยหรอกว่าทำไมเพราะคนที่ยืนข้างๆเรานี่เอง ที่เป็นตัวดึงดูดมันเข้ามา เราไปที่อื่นดีกว่า ไม่อยากเสวนากับคนประเภทนี้
รู้สึกได้เลย จากท่าทางของคุณชวิน ว่าคงไม่ชอบผู้ชายคนนี้ เพราะพอผู้ชายคนนี้เข้ามาทัก เขาก็บีบมือเราโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เรารู้สึกได้ เพราะถ้าคนที่ชอบหน้ากัน คงไม่ทำท่าทางแบบนี้แน่ เขากระตุกมือเราเหมือนจะให้เดินตาม แต่เขาจะมาโมโห หรือไม่ชอบหน้าใครตอนนี้ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเขาจะอารมณ์เสียแล้วขึ้นไปพูดบนเวทีไม่ดี ที่สำคัญ ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา มันจะไม่ดีสำหรับเขาเอง นี่คุณ รักษาหน้าตัวเองก่อนนะ อย่าทำอะไรบุ่มบาม
จริงสินะ มารยาทในสังคมเราต้องมี ไม่ว่าจะไม่ชอบหน้าใครก็ตาม และยิ่งวันนี้เราต้องขึ้นไปพูดบนเวทีด้วย เอ่อคุณพงษ์
อืม
นี่คุณพี่มนต์แข
พี่มนต์แขเลย โอ้ ชื่อเพราะจังเลย หน้าตาสมชื่อเหลือเกินอ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักกับสาวสวยครับคุณพี่มนต์แข
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะคุณพงษ์
ดูมันทำเขาสิ มันจะจับมือของพี่มนต์แข แต่เธอเบี่ยงหลบด้วยท่าทีที่ดูดีไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะ
ถ้าไม่รังเกียจผมคืนนี้ ผมขอเป็นคนดูแลคุณในระหว่างที่ชวินขึ้นไปพูดบนเวทีได้ไหมครับ
ไม่ได้
โอ้ย ออกตัวขนาดนี้ แสดงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนพิเศษของนายชวินแน่ๆเลย ทำไมนะ คนหน้าตาสวยๆแบบนี้ถึงต้องไปอยู่ข้างๆนายชวินด้วย นายชวินมันดวงดีอะไรนักหนาวะ งานมันก็ก้าวหน้ากว่าเรามาก ทั้งเรื่องผู้หญิงมันก็ดวงดีกว่าเรา ผู้หญิงกี่คนต่อกี่คนที่มันรู้จัก ไม่รวยมากก็สวยมาก ทำไมเราถึงไม่ได้แบบนี้บ้างนะทำไมทำไมทำไม ตอนมันเดินเข้ามาในงานเราเห็นแวบๆก็ไม่อยากจะสนใจนะหรอก แต่พอเห็นผู้หญิงคนนี้แล้ว เราต้องรีบเดินเข้ามา เพราะความสวย ความสาวผู้หญิงคนนี้ เตะตาเราอย่างจังเลย เออทำไมจะไม่ได้อะ ในเมื่ออีกเดี๋ยวเดียวนายต้องขึ้นไปพูดเวทีแล้ว เดี๋ยวฉันอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้หญิงคนนี้ให้ก็ได้นายไม่ต้องห่วงหรอก
ขอบคุณในความหวังดีนะคะ
ทำไมล่ะครับ
ดิฉันคงรับไว้ไม่ได้ เพราะดิฉันน่ะต้องอยู่กับคุณชวินจนกว่าจะจบงานนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้คงไม่รู้จักเราละสิถึงได้ปฏิเสธเราแบบนี้ เรารวยกว่าชวินแค่ไหนใครๆก็รู้ ผู้หญิงทุกคนที่รู้ว่าเราเป็นใครจะตื่นเต้นและก็ภูมิใจที่เราให้ความสนใจกับผู้หญิงพวกนั้น
ขอบคุณในความหวังดีนะ แต่ก็อย่างที่คุณผู้หญิงคนนี้บอกนั่นแหละ ว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดงานวันนี้
อืม
เหมือนเราเป็นตัวอะไรสักตัว ที่แย่งกันไปแย่งกันมา นี่นั่นเหรอ สังคมของคนกรุงเทพ เห็นผู้หญิงเป็นอะไร
ผมคงต้องขอตัวก่อนนะ
เอ๊ะ
เพราะว่าต้องเตรียมตัวก่อนขึ้นพูดบนเวที
ว้า
ท่าทางเขาแปลกๆเหมือนมีอะไรที่มากกว่าคนรู้จักนั้นเนี่ย เอาเถอะ ไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อย เดี๋ยวหมดจากงานคืนนี้แล้ว ทุกอย่างสำหรับเรา ก็คงเข้าสู่ชีวิตปกติแล้วล่ะ
นั่งตัวนี้ก่อนนะครับ
นี่ สังคมของคุณเนี่ย เป็นอย่างนี้กันเหรอพวกผู้ชายเนี่ย
หมายถึงอะไร
ก็พวกผู้ชายที่จะเข้าไปเที่ยวหลีผู้หญิงง่ายๆแบบนี้นั่นเหรอ
เฮ้ยไม่หรอก
ไม่อะไรเนี่ย ก็ดูเพื่อนคุณทำก็สิ
ก็เขาไม่ใช่เพื่อนผม
ไม่ใช่เพื่อนเหรอ
นี่ฟังนะ ผมกับคุณพงษ์รู้จักกันแค่ฐานะคนที่ทำงานในอาชีพเดียวกันแค่นั้นเอง คุณเห็นอะไรก็อย่าเพิ่งคิดไปเองสิ
แต่สิ่งที่ฉันเห็นน่ะเขาเข้ามาทักคุณแบบสนิทสนมเลย
ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาคิดอะไรของเขาอยู่
ยังไงกันน่ะฉันงงไปหมดแล้ว
เอาเป็นว่าผมบอกคุณได้อย่างหนึ่งนะ ว่าถ้าเมื่อตะกี้นี้ คุณไม่ได้เป็นคนไล่เขาไปเอง ผมต้องหาอะไรมาปาหัวเขาแน่นอน ที่เขาทำให้ผมไม่มีสมาธิในการที่จะเตรียมตัวขึ้นไปพูดบนเวที
จริงเหรอคะ
จริงสิ ผมขอบคุณคุณมากเลยนะ
เรื่องอะไรอีกล่ะ
ก็อย่างน้อยๆคุณก็รักษาสัญญาว่าจะช่วยผม
มันเรื่องเดียวกันหรือเปล่าคะ
<laughs> เรื่องเดียวกันสิก็ตอนที่คุณเตือนให้ผมรักษาหน้าตัวเองไง ถ้าตอนนั้นผมทำอะไรลงไปเพราะความไม่ชอบหน้าเขา ป่านนี้นะ หวังว่างานคงจะกล่อยไปแล้วล่ะ ที่สำคัญผมคงไม่ได้ขึ้นพูดบนเวทีแน่ๆเลย ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าคุณติดฉันเอาไว้เรื่องหนึ่งก็แล้วกัน
แล้วคุณอยากได้อะไรเป็นการตอบแทนไหม
ตอนนี้ฉันยังคิดไม่ออกหรอกนะ ว่าอยากจะได้อะไร เอาไว้วันหลังได้หรือเปล่าล่ะ หรือว่าบุญคุณเนี่ยต้องทดแทนกันวันนี้
<laughs> ผมนึกว่าคุณไม่อยากได้อะไรซะอีก อ่าคุณจะให้ผมตอบแทนจริงๆเหรอ
ฉันไม่ได้งกหรอกนะ แต่ว่าฉันอยากให้คุณตอบแทน พูดไปพูดมาฉันก็งกใช่ไหมเนี่ย <laughs> หรือว่าคุณว่ายังไงฮะ
ไม่งกหรอกคุณผมยินดีนะ ถือซะว่าตอบแทนที่คุณช่วยผมไง เอาเป็นว่าเมื่อไหร่ที่คุณคิดออกว่าอยากได้อะไรแล้วบอกผมนะ
ตกลงค่ะ
ชวินขา
ใครเรียกเรา แต่ถ้านี่เป็นเสียงพี่มนต์แขเรียกเรา แล้วเรียกสวานแบบนี้ มันจะเป็นแบบไหนกันนะ <laughs> อยากได้ยินจังเลย แต่เอ๊ะ เสียงที่เรียกนี้คุ้นหูจังเลย ใครกันนะ ที่เรียกเราแบบนี้
ผู้หญิงที่เรียกเขาเดินมาทางด้านหลังเขาแล้ว โอ้โห แต่งตัวเปรี้ยว แถมหุ่นดีจังเลยผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงที่เรียกคุณเนี่ยเดินมาแล้วล่ะ จากทางด้านหลังของคุณน่ะ
ทำไมวันนี้ดวงเราไม่ดีเลยวะ มีแต่เรื่องเรื่องแล้วก็เรื่อง แต่เรื่องล่าสุดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากๆที่เรากำลังจะเจอ อ๋อ <laughs> สวัสดีครับออนสุดา
ดูใกล้ๆก็สวยดีนะ แต่อาจจะเพราะแต่งหน้าเข้มไปหน่อย แต่ดูชุดสิ ผ้าไหมสีชมพู ดูจากเนื้อผ้าแล้ว ราคาคงจะแพงน่าดู แล้วยังสร้อยที่คออีก ไม่หนักบ้างหรือไงนะ เป็นแพรยาวเลยที่คอ แสงสะท้อนจนแสบตาเลยเรา แต่ดูท่าทางจะสนิทกับเขามาก ผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาคล้องแขนกับเขาทันทีเลย
<laughs> ดีใจจังเลยค่ะที่ได้เจอคุณ
เออ เออครับ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันนะ ทั้งสาวทั้งสวย เหมือนตุ๊กตาเลย อายุคงจะสักยี่สิบต้นๆ แล้วทำไมถึงเข้ามานั่งข้างๆชวินนะ เราไม่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้เลยนี่นา เออแล้วนี่คุณมากับใครเหรอคะ
อ๋อเอออสุดานี่พี่มนต์แข
ท่าทางไม่เป็นมิตรเลยแฮะผู้หญิงคนนี้ มองคนตั้งแต่หัวจรดเท้าแบบนี้ รู้สึกไม่ดีเลย แต่เรื่องอะไรเราจะกลัว ไม่มีทางซะหรอก <laughs> สวัสดีค่ะ คุณออนสุดา
ชื่อ ก็งั้นงั้นแหละ ท่าทางเหมือนไม่เคยออกงาน เก้ๆกังๆยังไงก็ไม่รู้ มีคนบอกออนว่า วันนี้คุณเป็นคนบรรยายเหรอคะ
ถ้าเลือกได้เราไม่อยากจะพูดอะไรกับออนเลย ตอนนี้เราต้องการสมาธิมากๆที่สุด เออครับ
เนี่ย เออออนรีบมาที่นี่เลยนะคะ พอรู้ว่าคุณเป็นผู้บรรยาย
เออรีบมาที่นี่งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ เมื่อเช้านี้ออนคุยกับเพื่อน ถึงได้รู้ว่าคุณเป็นคนบรรยาย ออนก็เลยรีบตีตั๋วเครื่องบินจากภูเก็ต มากรุงเทพด่วนเลยนะคะเนี่ย
แล้วคุณจะสนใจเกี่ยวกับงานเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย
นี่คงจะเป็นแฟนของเขาสินะ ท่าทางแบบนี้ ออดอ้อนออดเซาะแบบนี้
แหม วินก็ วินน่าจะรู้นี่คะ ออนสนใจทุกเรื่องที่เกี่ยวกับคุณ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ มันสำคัญสำหรับออนเสมอเลยค่ะ
นั่นไง ผู้หญิงที่ไหน จะใส่ใจคนอื่นถ้าไม่ใช่แฟนของตัวเอง
ออนตั้งใจมาให้กำลังใจคุณในงานสำคัญสำคัญแบบนี้เลยนะคะ ออนรู้มาว่างานเนี้ยสำคัญกับคุณแล้วก็งานของคุณมาก
ขอบขอบคุณนะครับ
แล้วนี่เขาจะเข้าใจผิดเราหรือเปล่าเนี่ย ที่มากับแฟนเขาแบบนี้ ถ้าเกิดอาการหึงขึ้นมาก็ต้องเป็นเรื่องแน่ๆเลย เราอธิบายให้เขาฟังก่อนดีกว่า ก่อนที่นายนี่จะทะเลาะกับแฟน เออคือว่า
แล้วเนี่ย วินไปคว้าผู้หญิงแบบนี้มาจากไหนคะ คิดยังไงอะถึงได้เอามาเดินกับคุณในงานแบบนี้
เดี๋ยวได้เกิดเรื่องแน่เลย ออนสุดานิสัยแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรละ เราเห็นหลายครั้งมาแล้วกับการดูถูกคน แต่วันนี้ ดันมาดูถูกพี่มนแขแบบนี้ แย่มากๆเลย พี่มนแขอาจจะโมโหแล้วเกิดเรื่องขึ้นก็ได้ เอาละสิ ทำยังไงดีวะเนี่ย
น้อย ผู้หญิงแบบนี้งั้นเหรอ เกิดมาไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับเราสักคนเลย แล้วยายนี่เป็นใคร รู้จักเราน้อยไปซะแล้ว เจอฤทธิ์ของเราซะมั่งเถอะ <laughs> คุณชวินคะ
หืม ได้ยินแค่เสียงเรียก เราก็อ่อนไปหมดแล้ว เสียงเรียกของหลานป้าคู่แฝดเนี่ย ทำไมถึงหวานหยาดเยิ้มแบบนี้ เธอคนนี้ไม่ได้อ่อนแออย่างที่เรากลัวเลย ขนาดกับพงยังปละมือได้ กับออนสุดาก็น่าจะได้เหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะยังไง เราก็จะช่วยพี่มนแขอยู่ดี เพราะว่าเธอช่วยมากับเราในงานวันนี้ แล้วงานนี้จะต้องไม่ล้มเลิก ที่เรียกเราแบบนี้ นี่แสดงว่าคงคิดว่าจะเอาคืนออนสุดาแน่ๆเลย
คุณไม่ได้บอกกับคนอื่นเหรอคะ ว่าวันนี้น่ะ คุณจะพาฉันมาอวดกับพวกเพื่อนๆของคุณ
อ๋อ คือคือผมลืมไป
คงจะผิดที่ฉันเองใช่ไหมคะ
คือ
ที่ให้คุณไปรอฉันแต่งตัวที่บ้านตั้งนาน คุณก็เลยไม่ได้โทรบอกเพื่อนๆของคุณเรื่องของฉันเลย
อะไรกันเนี่ย ชวินน่ะเหรอไปรอที่บ้าน ไม่น่าเป็นไปได้ เราคบกับชวินอยู่ตั้งเกือบปี ชวินไม่เคยไปรอเราแต่งตัวเลยสักครั้งหนึ่ง เขานัดเวลาไหนก็เวลานั้น เขาจะมารับเราตรงเวลาเสมอ แต่เขารอผู้หญิงคนนี้ ไม่น่าเป็นไปได้เลยนี่
พี่มนแขนี่เก่ง ที่ซัดเข้าตรงจุดของออนสุดาเลย เพราะว่าเราไม่เคยไปรอใครแต่งตัวเลยสักคนเดียว แม้แต่ออนสุดาก็ตาม
หน้าตาของผู้หญิงคนนี้เหมือนจะโกรธมาก ดูสิ มองเราตาขวางซะขนาดนั้น แสดงว่าเราแกล้งได้ตรงจุดเลย เออ ว่าแต่คุณน่ะโกรธฉันหรือเปล่าคะ ที่ให้ไปรอฉันแต่งตัวที่บ้านเป็นชั่วโมงแบบนี้น่ะ
เอ้าจะโกรธทำไมล่ะครับไม่เลยครับ รอนานแค่ไหนก็รอได้เพราะมันคุ้มกับการที่ผมต้องรอ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะวันนี้คุณสวยที่สุดไงครับ
แต่คุณไม่ชอบผู้หญิงที่แต่งตัวนานนะ
แต่ว่าคราวนี้เขาชอบที่จะรอดิฉันค่ะ จริงไหมคะคุณชวิน
ฉันไม่เชื่อว่าเขาเต็มใจ
เชื่อหรือว่าไม่เชื่อ เขาก็นั่งรอดิฉันมาแล้วเป็นชั่วโมงแหละค่ะ
ไม่เอานะใจเย็นๆอย่าเสียงดังสิ เห็นไหม คนอื่นเขามองกันใหญ่แล้ว
ก็ช่างหัวมันสิ
ออนสุดา คุณอย่าหงุดหงิดสิ ผมไม่สามารถจะดูแลคุณในงานนี้ได้เลยนะ เพราะสักครู่หนึ่งคุณอเนกก็คงจะมาที่นี่เหมือนกัน
คุณอเนกเหรอ
คุณอเนกเป็นใคร
ท่านผู้ฟังที่รัก บ่ายสองที่สามนาฬิกา จะบทประพันธ์ของอินทุอร ฟ้าคราม จัดทำเป็นบทละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกัลยาชนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม บ่ายสองที่สามนาฬิกา ในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ